ยังก็ติดคลิปต่อไป
โอ้ยของหนูยังไม่ได้6 นาที
บ้าจังเขาขาว
เนี่ย
มื้อนี้มาได้กระตากระท่วงหลายแท้ลูก เทิงกระตาเทิง
วันนี้ตอบดีนะวันนี้ไหวพริบดีนะวันนี้นะ ไปเกิดอยู่ศรีสะเกษ เออวันนี้ไปพรุ่งนี้เอาใหม่
พรุ่งนี้ไม่ได้อยู่หนู
วันนี้
มีธุระ
วันนี้
มือแรกนี่
โอ้
หนู
ไปไหน
ไปซีเกตก่อนกลับไปเฮ็ดธุระอยู่บ้าน
อ๋อ
แต่ชอบคือต้องไปส่ง
แล้วจะบอกน้ำหลัง
บอกน้ำหลังขันจะโคก
รู้แล้ว
ขันจะโคกกับน้ำไปเฮือน
รู้แล้ว
นั่นคันอยากหูก็นำไปเฮือน
แน่นอน มันหอดอันก่อนแมนบอมันหอดปางกูก่อนแมนบอ
ปางกูคืออย่าง
คือสีหูว่า
อำเภอหนึ่งในจังหวัด
มันคนละเรื่องบอกคุณเลยเด้
น้องกีอยู่บุรีรัมย์
เอาไม่เป็นเรื่องใดนี่
อยู่ขอนแก่นครับ
บ่ฮู้คอยเดาเอา
โอ้ย
โอเคเอาไปไปไป ยกเท้า
ตกลงคนละเรื่องเดียวกันบ่พ่อนี่
ครับพี่น้องครับขณะนี้นะครับเฮากาไทย นะครับวิถีนะครับ
วิธียูทูบเบอร์
นะครับส่วนมากก็ที่ไทย
ไม่บอก
เป็นหลักเลยนะครับ
บอกไอ้พ่อนั้นไทยเลยพี่หมอนอิงไปเลย
นั่น เออถ้าได้พี่หมอนอิง เจอเลย เคลียร์ปัญหาเลย พ่อเป็นเอดส์ลูก
อุ้ยเอี่ยวมันนะ
เอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ดอยู่บ่ ขั้นแขวเดี๋ยวสูงอย่าอุ้มเลย
บ้านเจ้าค่ะ
ไปแล้วลูกไปแล้ว
ไม่ใช่แค่ว่าผมเป็นเขมรดิ คือถ้าเราไปสุรินทร์เนี่ยเราจะเข้าสาขาก่อน
นั่น ลูก ลูกแห้งไห้อยู่ว่าหัน โย่ โย่โย่
ขึ้นรถเรียบร้อย ขึ้นรถเรียบร้อยเหลือแม่หน่อยมานั่งฟังลำ
เออ
หน่อยก็นั่งรับแม่หน่อยนั่งรับนะครับ
นั่งเย็บอะไรนั่งรับไปนำ
แล้วเราก็สิว่าคิดเปลี่ยนสูตรเลยบ่นี่
เออ
จากจังไหนบอกอัน
หวังขึ้นมาว่า
เฮ้ยเด้เมียน้ำพอได้ปะ
นี่ไม่มีอะไรฟองน้ำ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 เมื่อไหร่นะโอ้ยมาจับที่ไหน
ส่งอยากพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะมืออื่นเพิ่นมีธุระผู้ใดอยากมาฝากมาสวงเพิ่นเล่นคอนเสิร์ตด้วยพี่น้องค่ะขึ้นคอนเสิร์ต ช่วงคอนเสิร์ตหอบไปแล้วมาล้างฮาน
อันอีหลา ไอ้พ่อถามเนี่ย
นี่อย่างพอ
อีหลาบ่คิดติดถอดทุนเลยติลูก
เอาถอดลากับบ่ได้คลิปตัว
กินบ้านยันผู้
กินบ่พะนะ
ได้อยู่
มี พ่อสาดสาด
โอ้ยเด็กก็มาถอดชุดแม่สู
พ่อคิดว่าเราเป็นจังไดเอา
เด็กหน่อยคนนึงแหม
อยู่ในหนาทีไหมพี่น้อง
เอาขนาดเป็นคู่เขาก็ใส่สูทคู่เขาหัวคู่เขาเป็นหมอลำก็ใส่สูทหมอลำเขาก็หัวเป็นหมอลำเนาะใหญ่
อยู่ในหนาทีหรือ
ใหญ่อย่าว่าใส่เถอะ
เวลาแล้วก็เลย
อย่าหันมาเบิ่งหลาย
ประมาณ
8 9 ปี 10 ปี
ว่าประมาณ
สิบ่ได้ฟ้อนน้ำติหลายย้ำยางไปใส่ก็เลย
กล้วยกล้วยลูก
ตอนเซ็กซ่าบางหน่อยเอาเงินไป
โอ้ยแล้วก็อันนี้แล้วก็
กินเลยค่ะพี่น้อง
เวลาอีก
ไปซุ่ม
เตรียมเข้าแรงมานั่ง
ก้าวท้ายแล้วก้าวเท้าท้ายแล้ว
มาเสียบ
ขอบคุณพี่วันอิงค่ะ
เอาคือดีแท้
ดีน้องคนนั้นน่ะบอกแม่ถามว่าน้องมาน้ำไผน้องบอกว่าน้องบอกว่าแม่จ้ะน้องบอกว่ามาน้ำยายว่าซั่นว่าหนูออกฉากยามใดก็ไปตีไปยืนอยู่ยืนอันนี้
พัดลมพัดให้เอื้อยเนาะ
พี่ลาขึ้นรถลูกเปล่าไปพักผ่อนลูกอย่าไปสนใจไล่อย่าไล่น่ะแล้วบ่พ่อสิ
นั่นเพื่อความปลอดภัยของพี่หมอนอิง ไปแล้ว นั่นเด้อสีว่าซันว่าซีค่ะพี่น้องค่ะขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวพ่อสิเปิดให้
หลายหลายเป็นหลง
ตอนที่นอนโศกเลยเห็นในโซบอก
บ่มันอยู่ในสายผู้นี้ในลานกว่า
เฮ้ยเป็นแต่ลายแท้
นอนเขาจั่ว
ตอนที่นอนเห็นนอนจะมีโชคใหญ่นอนใหญ่เอาไปเบิ่งรถเอาไปเบิ่งรถ
อันนี้ถึงว่าที่หนึ่ง
สาธุ
มัน
ไม่หน่อยแห่งสร้างวัดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
วางที่ที่ยันจะอายเครียดบัดนี้มีของหลายที่ยันที่วางหล่อนเครียด
เก็บห้องแล้วยังว่า
คุณอ่ะไหวไหมอ่ะพี่ไหวหรือเปล่าพี่ ให้ผม
เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะหนูไปเปลี่ยนสูทก่อนค่ะ เขาให้หนูแล้วค่ะหนูไปกัน
เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
เกี่ยงบอก
จะขึ้นหัวคลิปไม่อยู่
บ่ได้ดอกลาไปเปลี่ยนสูท
โอ้ไม่ยังไม่ยังไม่ยังกูจะลงคลิปบ่ได้ลงแล้วเนาะ
ตอนนี้เป็นอย่าง
ยัง
ผู้ใดตีคุ้มตาพี่
อีหยังอีหยัง
ปิดเพลงไว้ให้
ปิดเพียงอีหยัง
เจ้ามาส่งไปขึ้นรถ
บ่เขามาถามว่าเป็นหยังคือบ่ออกเมื่อซั่นดอกตัวแต่งหนางทีดีมันอาศัยถือไฟเอาตีมันจะงามน่ะ
ตอนถือไฟมันกับ
พี่คุ้มตาแล้วเป็นหยัง
มันบ่ผู้ดีมองไหนด้วยนี่มันก็ไข่แน่เติบอยู่เด้อ
สุบองเขาละ
นี่ล่ะแต่งแบบนี้คือเดี๋ยวเอาขอ
พระเอกนี่พระเอก
ขอจะปอดไล่เนี่ยขอจะปอดไล่
ไล่ซ้ำไหน
ถ้าปอดไล่ซ่องหนามันสิเปลี่ยนทันทีเลยเด้ไฟซ่องหนาปุ๊บมันสิเป็นอีกแบบนึง
มันก็เปลี่ยนแล้วเนาะครับ
อือ
ของแนวมัน
เปิดน้องเปิดไฟชนะเจ้าของน้อง
ผู้ใดตีคุ้มตา
ยุ่งน้องยุ่ง
อะไรไปยัง
เปิดน้องเปิด
โอเคได้พี่แล้วยังออกไม่ได้นี่คุณน่ะไปไหนไปไหนมาดิ
คือเก่าหาขวามือ ไม่ได้วัน
มันฮอยแดงฮอยอีหลีหรือฮอยอีเหล่น
เห็นบ่
ฮอยเหล่นหรือฮอยอีหลี
หน้าที่ มันเป็นคนที่แบบฮักองค์กร
หล่าตัวกับว่าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนกือเลย
เอาอ้ายเขาล่ะเปลี่ยนสูตรบุได้สิมาทวงหลาเนาะ
นั่นโอ้มันใส่หมูด้วยโอ้ใส่มัด
บ่ได้ว่าเด้อ ไปกันเด้อพี่เด้อ
เฮ็ดหยังก็ได้ว่าอยากลงบ่ได้ว่าดอก แต่ว่าอย่าเอาไปเฮ็ดโป๊กคลิป
ผมเหลือผู้หนึง
เอาลง
ภาพนี่ไปเฮ็ดโป๊กคลิปบ่มีผู้เมืองงูเจ้าเด้อเขาจะว่าอีก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ฮอดดี้คุ้มตาแล
ครับพ่อกันเลี้ยงอยู่ตลาดเทียบไทยครับ
เธอไทย
เธอไทยเธอไทย
เจอกับพี่เข็มเหมือนเดิม
บ่
อันนี้พี่น้องฟังเบิ้งขุมตาเบิ่งพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
โอ้จุดผิดมาก
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เพิ่นมามือแรกโอ้ยกะจิโพดพ่อ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะหนูไปเปลี่ยนสูทก่อนค่ะ
เดี๋ยว
จีทาให้รถทั่วร์ออกก่อนติ๋วก็เจลาเปลี่ยนสูท ไปยัง เพิ่นเอานมดันละ
จัดการ
พี่พ่อเป็นหยังคือแดนน้ำไหลอย่างนี้
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
โอ้ยอีเป็นเพชรกล่องมานะ
อีหยังป่า ไปแล้วเดี๋ยวของ
มือ
วี ไปขึ้นป่า ไอ้เอา
โอ้ยไปคนแล้วทางนี้
Happy birthday to you are you happy Happy birthday to you are you happy ไปกัน สำหรับคลิปนี้ดิฉันฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ จบคลิปที่30ขอบคุณค่ะ อีหยังผู้หญิงตัวเล็ก เอามือนี่คือมีผม โอเค เจอกันแป๊บนึงถอดเกิบก่อน บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ถอดชุดแป๊บนึงค่ะ